โอเคครับสวัสดีท่านนะครับผมไข่ทุสยามโอเควันนี้เราก็จะมาเล่น map PVP กับเพื่อนผมชื่ออะไร
อืมฮะ
ชื่ออะไร
ไม่มีชื่อครับ
โอเค พร้อมยังเบล
พร้อมแล้ว
3 2 1รู้สึกว่ามันจะแหลกๆเนี่ย frame rate แม่งเหลือแค่13ไอ้แป๊บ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 เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงถอยก่อนถอยก่อน
double double ทำไมกูตีไม่ได้
กินยาด้วยดิ กินยาด้วยแป๊บนึงอย่าเพิ่งตีนะ
มาจะเต้งดิน
อย่าวิ่งเลยอย่าวิ่ง
โอ้โห
แป๊บนึงแป๊บนึงโอเค แป๊บนึงแป๊บนึงจัดมุมก่อนโอเคพร้อมเริ่ม แม่งตียากหาย
อ่ะกูกดอันนี้ทำไม ไหนวะ
โอ้โหตีไม่โดนเลยเอ้ยจะวิ่งวนทำไมอ่ะ นี่โดนแล้วหนึ่งที เฮ้ยขอปิดโหมดผีแป๊บเอ้ยเปิดเปิดเปิดเออเปิดให้สุดสุด
ตีแม่ง ตีแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดี
ตายตายตายซะ
เบี้ยวยาดิเบี้ยว
ตายซะ
โอ้ยยุงกัดมาพร้อม
ท้องกูตีมันโอ้ยเหี้ยอะไรเข้าตากูวะ
โอ้ รู้สึกว่ามันจะเล่นยากกว่าเก่าเยอะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ขอทองแป๊บ
มึงอยู่ไหนวะ
ทำไมกูฝึกมันไม่เป็นนี่วะ รู้สึกว่ากูจะกากกว่าที่ฝึกไปเยอะ โหมัน แหม frame rate กูเหลือแค่12เอง ตายตายกูจะตายแล้ว
อ้าวมึงหิวเลือดได้ด้วย
เฮ้ยแป๊บขอยาก่อนดิเฮ้ยไปทันไอ้สัตว์ฆ่ามันก่อนเลยกัน
มาฟัดกัน
ประกาศค่ะ นักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้รับอุปกรณ์การเรียน
โอ้โห
ขอให้มารับที่สหกรณ์ในเวลานี้ค่ะ
เฮ้ย
ประกาศค่ะ
อ้าวเหี้ยไม่มืดเนี่ย
นักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้รับอุปกรณ์การเรียน
โหตีมันไม่ค่อยโดน
ขอให้มารับที่สหกรณ์
ตายตายกู
มึงอะตาย
ไปตายเว้ยอมตะ
เออไอ้สัส โอ้มึงมองสองมันเล่นยากเอาของคืนมา
เออมา
พอขอไม่เล่นมุมมองสองกัน มันเล่นยากกว่าเก่า โอเคไปหนึ่งรอบแล้วนะเหลืออีกสองรอบโอเค พอดียาหมดเลยเมื่อกี้นี้
มึงสร้างเหรอแมปเนี่ย
หาโหลดมาจากใน YouTube ไปป่ายาเล่นอีก เฮ้ยทำไมหมวกกูหายเอาหมวกกูคืนมา
นี่มันอยู่กูที่ไหนอะ
ดาบด้วย ดาบแล้วก็ยาอีกหนึ่งขวดยาวิ่งเร็วอะ เนี่ยยาเนี่ย หมวกด้วยหมวก
กูไม่มีหมวก
อ้าวเฮ้ยหมวกหาย
กูมีหมวกกูให้ไปแล้ว
ทำไม อันนี้เหลือแค่นี้ แป๊บจัดของก่อน โอเคเดี๋ยววิ่งขึ้นไปเอาหมวกแป๊บ รออยู่ข้างล่างนั่นแหละขอขึ้นไปเอาหมวกก่อน
ไอ้ขี้โกง
หมวกหาย
ไม่ต้องใช้
โอเคได้หมวกมาละ หอมยัง เฮ้ยยังไปข้างล่างก่อน <coughs> ช่วยให้ลงเร็วขึ้นมา
โอ้ยหิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อน
มากระต่อมากระต่อ ไม่หิวไม่หิว ไม่หิวไม่หิวไม่หิว
มึงยังไงกูวะฮะ
อ๋อ ยังไงอะ โอ้โหแม่งรู้สึกว่ากระตุกชิบหาย แฟมเด็ดลดอย่างเดียว มาสัตว์สู้ตายเอ้ยเพื่อลูกเมียกูสัตว์ ตายแลกกันตาย
เดี๋ยวกูของใหม่เลยเดี๋ยว
ลงเอาเก็บของก่อน ซากเต็มเลยซากของเจ้า
เอาของใหม่
ของใหม่
ไม่ชอบใช้ของเก่า
แล้วก็มาเก็บของด้วยกันถ้าเอาของใหม่ นี่ยังไม่ได้กินยาสปีดเลยนี่หว่า ปนของด้วยกัน ตายเอาของใหม่เลยเนาะ พอดีได้เกาะมาเปลี่ยน
รู้สึกไหมว่าทำไมดาบกูได้เยอะจัง
หยิบมาทีเล่มดิวะ
กูดาบกูหยิบมาเล่มเดียว กูไปดูในตัวแม่งมีเต็มเลยของมึงหรือเปล่า
ไม่นี่ โอ้โหทำไมยา <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหเออ ดาบสำรองกัน โอ้โหซากของเต็มเลย อ้าวเฮ้ยหลุด
เหรอ
มั้งนะ
กูไม่หลุด
หน้าจอดำ
ยังอยู่เลย แค่จอดับเฉย
ยังไม่เอา
ๆมาเก็บของกันเถอะ เก็บ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ควรจับกดไลค์กด subscribe ด้วยเป็นไงต่อไปกับจบ
ทำไมกูเก็บของไม่ได้วะ